มาครับท่านผู้ชม เรามาต่อเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมก็ไปกด render คลิปไว้ เฮ้ยอาเธอร์ อ่ะทำภารกิจของจอห์นนะฮะ อ่ะทักทาย
What do you want?
ต้องการอะไร
Uncle told me something about a train.
ตาเฒ่านั่นเล่าเรื่องรถไฟให้ฉันฟังวะ นะ
What did he say?
เขาเล่าว่าไง วะ
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlet Meadows just south of state border.
แบรี่เบสได้ข่าว เรื่องรถไฟ มา ที่มีแต่พวก คนรวย พวกนั้นจะนั่งขบวนมาที่สกาเวกเมโดทางใต้
Yes.
นะใช่
Need help with it?
I ain't even sure about doing it.
นายอยาก ช่วยไหม ฉันไม่แน่ใจ นะว่าฉันจะทำดีไหม
Come on.
เอาน่า
Night, not too guarded, it's perfect.
กลางคืนกาด น้อย
Nah, I ain't thought it through.
ดีจะตาย ฉันไม่ทันคิดจริงๆเลย
You know, stopping the train,
แล้วนายจะหยุดรถไฟด้วยวิธี
pain in the ass.
Sure,
ไหนวะ
but what if
แน่นอนฉันมีแผน
we could force a train to stop?
เราจะบังคับให้เขาจอดรถไฟไง
Well, of course.
<laughs> แล้วจะทำไงอ่ะ
We get a wagon full of something flammable,
ก็แค่เอาเกวียนขนพวกระเบิด
oil.
พวกน้ำมันไปขวาง
Put it on the tracks.
ทางพวกมันไว้
They see it.
พอพวกมันเห็น
They know they either have to stop or die.
พวกมันต้องเลือกว่าจะต้อง จอดไม่งั้นก็ตาย
And no train driver wants to be cooked alive.
คนขับรถไฟมันคงไม่อยากตายแน่
That is
นั่นมันเป็นความคิดที่
kind of brilliant.
โคตรฉลาด
For you.
ที่มันได้มาจากนายอะนะ
<laughs> That is a real idea.
<laughs> และแผนการ นี้
I think that's the first time you ever had one of them.
ฉันคิด ว่านี่จะเป็นครั้ง แรกเลยนะที่นายมีความคิดดีๆ กับเขาบ้าง
Shut up.
เฮ้ยหุบปากนะ
You might be the first bastard
นายน่าจะเป็นคนโง่คนแรกเลย
to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
นะ ที่โดนหมาป่า ควักสมองไป แล้วกลับกลาย มาเป็นอัจฉริยะเนี่ย
So we're doing it?
แล้ว นายจะทำไหม
Yeah, we're gonna need ammunition, guns,
ทำสิแต่เราต้องการกระสุนแล้วก็ปืนแล้วก็ไอ้รถระเบิดนั่น
real frightening, and some dynamite to open up the train.
แล้วก็ไดนาไมต์เพื่อเปิดเซฟรถไฟ
I'll get the supplies.
เดี๋ยวฉันจะไปหาเอง
Gotta head into town for Abigail anyway.
ฉันต้องเข้าไปใน เมืองทำธุระกับอาบิเกลพอดีอย่า
Don't even ask.
ได้ถามเชียว
You go find us an oil wagon.
นายไปหาน้ำมันมาให้พวก
Yeah, I know just the place.
เรา
They're always heading into that refinery.
ได้ฉัน รู้จะไปหาที่ไหนพวกมันต้องขี่กลับไป ที่โรงกลั่นน้ำมันอยู่
There's an old rundown shack just over the border,
แล้ว มันมีกระท่อมที่ไฟ ไหม้ใกล้ๆ
north of a place called Dewberry Creek.
แถวๆดิเบอรี่ครีส อะ
Leave it hidden somewhere near there.
ซ่อนมันเอาไว้แถวนั้นนะ ก็คือจอห์นเขาจะปล้นรถไฟนะฮะ เขาก็เลยจะให้เราไปปล้น <laughs> แหมปล้นเอารถขนน้ำมันมานะฮะ แล้วก็ให้เอาไปจอดอยู่ใกล้ๆกับเดบรี่พิกเมื่อกี้นะฮะ นี่ไง โรงกลั่นน้ำมันอยู่นี่นะฮะ เราต้องไปโรงกลั่นน้ำมันแล้วก็เอาไปหาที่จอดนะฮะ ไมก้าเบล โอ้ย เดี๋ยวค่อยไปช่วยมันนะกัน <laughs> ไปครับ ไอ้ฝั่งซ้ายมันก็ขึ้นเตือนตลอดนะฮะว่าแรมการ์ดจอผมจะเต็ม ไม่ใช่อะไรมากท่านผู้ชม ผมกด render คลิปไว้ 2 คลิปนะฮะ แหมคลิปตอนที่ 11 ทั้งพากย์ไทยกับไม่พากย์ไทยนะฮะ แหม มันเลยกินแรมการ์ดจอผมไปด้วยเยอะเลยอะฮะ แต่จากที่ผมสังเกตมันก็เล่นได้อะผมก็เลยอ่ะเล่นต่อไว้กันจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ
Yep.
ไป้าย โอ้โห ยาวนานครับหนทาง ไปครับ แหม่ เมื่อกี้ผมบอกตรงเลยนะฮะว่า <laughs> แม่ผมแอบขำนิดนึงนะ <laughs> อาเธอร์คือมันจิกได้แบบจิตได้โคตรป่วยอะ <laughs> คือจอนไปโดนหมาป่ากัดมาไง แม่ โคตรชอบอะ ไปฮะโรงกลั่นน้ำมันก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ ระหว่างนี้ก็เสพบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ part แรกๆสักประมาณ20 15 16 17ตอนแรกผมจะพยายามไม่ตัดนะฮะแบบไม่ตัดแบบพวกฉากการเดินทางอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสกับกลิ่นอายของมันนะฮะแหมว่าลง mod แล้วภาพมันเปลี่ยนไปขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ อ้าวเจอพวกโอดิสโก้นะฮะ จะเอาใช่ไหม มา อุ้ยเวนนะมันขี่ม้าชนฮะ ไม่สนโอ้โห มาเปิด buff ก่อนเลย นี่ อมตะฮะ อะไร นี่มาร์คฮะปังปัง อะไรพี่ไปไหนเรียบร้อย กระบอกเดียวก็เสียวได้ฮะ เอ้ย ไปไหนพี่ตาย อ้าวคนสุดท้ายครับ มึงก็ยังจะว่าเก่งนะมึงเดินเข้าหาไป เรียบร้อยครับตายหมด โอ้ บัฟน้ำยาแป๊บเดียว <laughs> ปืนอะไรเนี่ย ปืนพวกโอดิสโก้นะฮะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ โอเค ส่วนไอ้ด้านบนก็ให้มันเตือนไปฮะตราบใดที่ยังเว้นได้ <laughs> ผมก็จะเว้นต่อไป แม่ โอเคไปครับ โรงกลั่นน้ำมันอยู่ด้านหน้ามาละไม่ไกล โอ้โหระหว่างทางก็มีอะไรให้เราบวกแบบจะเต็มอีกละ มือเปล่าไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะอ้อมเข้าไปจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านหลังถ้าจำไม่ผิดมันกาดน้อยนะฮะจากที่ผมเคยดูคลิปของพี่ๆที่เขาเล่นมาหลายคนนะครับ ไป อ้อมหลังเลย นี่ไงโรงกลั่นน้ำมัน กาด เฮ่อะไรกัน แม่ ผมก็แค่คนคนหนึ่ง อุ้ยมียกล้อโชว์ แม่เดี๋ยวขออนุญาต มาฮะ ผมพร้อมบวกแล้วฮะ ไปตอนนี้กาดด้านหลังนี้โคตรโล่ง อะไร เฮ้ยมันเห็นผมแล้ว <laughs> มึงมาจากไหนเนี่ยไม่รู้กูไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> นี่ไปแล้วฮะ easy ครับท่านผู้ชม แม่รีบรีบหนีออกมาเลย จบด้วยความรวดเร็วครับ ย่า โอเคที่เหลือแค่เอาไปจอดไว้นะฮะ มีคนตามมาไหมไม่มีโอเค เฮ้อทางสะดวกจัง <laughs> ง่ายเลยฮะทางสะดวกมาก ไม่มีใครตามมาเลยครับท่านผู้ชม สะดวกจัดอะ โอเคไปต่อเรื่อยๆแม่ part นี้ก็คงจะไม่ถึง30นาทีนะครับจากที่ผมดู แม่เป็น part ง่ายๆอีกตอนหนึ่ง ไปเลยพี่ ทำไมม้ามันช้าจัง <laughs> รู้สึกเหมือนใกล้จะเช้าแล้วนะฮะฝั่งซ้ายนี่คือแบบฟ้าเริ่มสว่างแล้ว โอ้ยออกมาตั้งแต่มืด โอเคอุ้ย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  แม่ ใจะเย็นนะ ทั้ง render คลิปไปด้วยทั้งเล่นเกมไปด้วย <laughs> มันอาจจะมีตุกๆบ้างนะครับมันอาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม แหมไม่ใช่อะไรผมต้องใช้เวลาทุกเวลาให้มีค่านะฮะ <laughs> นั่งกด render ไปแม่งเลย <laughs> แหมอุ้ย แหมชนชนชนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชอบเกมเนี้ยมันมีระบบถอยหลังด้วยฮะ โคตรเจ๋งม้าถอยหลัง โอเคครับลงไปทางนี้ดีกว่า ถึงแล้วฮะ
Yep.
โอเคน่าจะต้องจอดตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ
Okay.
โอเค อาเธอร์ก็เก็บม้าเรียบร้อย
Yeah.
ไป โอ้โหปล่อยม้าด้วย เจ๋งไปเลย โอเคกลับไปหาจอนที่แคมป์นะครับแล้วบอกว่าเราเตรียมทุกอย่าง มาครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็แวะมาเก็บหนี้นิดนึงนะฮะไหนๆมันก็ใกล้ละ แม่ไหนๆมันก็ใกล้ละมาทำ mission เสริมหน่อยละกัน
Mrs. Millet, the ranch maid.
คุณมิเวต
You know where I can find her?
สาวใช้ในไร่อ่ะคุณพอจะรู้ไหมว่าผมจะหาเขาได้จากที่ไหน
Just over there by the store with Cooper.
วินวี่เหรออ๋อเขาอยู่ตรงร้านขายของตรงนั้นน่ะ จัดไปได้ข้อมูลนะฮะ ร้านขายของ นะตรงนั้น ภารกิจทวงหนี้นะครับไม่มีอะไรมาก เธอพอจะเห็นไหมเนี่ยว่าฉัน
Any idea of the hole I'm in?
อยู่ในรูหนูเนี่ยโอ้ไม่เอานะ
Be such a goddamn performance with you.
ทำไมเธอต้องทำให้มันเป็นเรื่องเป็น ราวใหญ่โตด้วยฮะ
Told you I'd get you the money next week,
ฉันบอกไปแล้ว ไงว่าเงิน ที่ฉันได้อาทิตย์
and I'll get it.
หน้าแล้วฉันจะเอามาให้
If you didn't make it this week, who's to say you'll make it next?
ถ้าอาทิตย์ หน้ายังไม่ได้ แล้วใครเหรอจะเป็นคนบอกว่าคราว
Don't you take that tone with me.
หน้าก็ได้ อย่าทำน้ำเสียงแบบ นั้นนะ
I thought you said you loved me.
I
ฉันนึกว่าเธอจะรักฉัน
do,
รัก สิแต่
but what I get paid ain't enough for one person, let alone two.
ที่มัน ได้มามันไม่พอที่ ใช้สำหรับคนเดียวด้วยซ้ำ
Your money's gotta be your problem now.
อย่าว่าถึงสอง คนเลยเงินของเธอมันเป็นปัญหา
The only problem I got is this bleating going on in my ear.
ปัญหาในตอนนี้ก็คือเธอบ่นใส่ หูฉัน
Now lay off it, Lily.
พอกัน ที
God damn it.
โอเคฮะเรามาทวงเงิน
Lily,
เป็นวี่
where's our money?
เงินของเราอยู่ไหน
What?
อะไร
That loan you took.
เงินที่เธอกู้ไป
It's payday.
วันนี้ต้องจ่ายไว้นะ
I'm sorry.
ฉันเสียใจ
I don't have it right now.
คือฉันไม่มีอ่ะ
Well, then,
โอ้งั้นเหรอ
I guess we got a big problem, don't we?
งั้นพวกเธอก็ มีปัญหาแล้ววะ
Cooper,
คูเปอร์
give him what you got.
เอาให้เขาไป
I ain't giving him nothing
ฉันจะไม่ให้อะไรทั้งนั้น
except a lesson in damn manners.
ยกเว้นบทเรียนสั่งสอนไอ้มารยาทอุ้ย อุ้ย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 เอาเงินให้เขาไปคูเปอร์ โอ้โหทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วย แค่มาทวงเงิน โอ้โหมันใส่ยับเลยฮะ อุ้ยไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่กด R กด R บล็อกบล็อก
At least hit me properly.
โอ้ยแค่ มันก็สเต็ปดีจังโอ้ย ยากจัง มาสิอุ้ย มาฮะ กด R กับ F พร้อมกัน น่าจะ work นี่ผลักอุ้ยมันก็บล็อกว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไซส์ตัวมันใหญ่กว่าเราด้วยนะฮะ เอาจริงๆโอ้โหมึงไม่ล้มสักทีวะ โหโคตรอึด เอ้าตายซะมึง เรียบร้อย ก็ได้ก็ได้ เจออะไรเอาไปให้หมดเลย เงินทั้งหมดอยู่กับเขาแล้ว ฉันให้เขาหมดแล้ว
Take everything that you find on him and let's be done with this.
โอเคนะ ฮะ เขาบอกให้ค้นหาเลย แต่ได้โปรดพอแค่นี้ โอเค พอก็พอครับ เรียบร้อย ได้เงินละ ไป กลับฮะ เฮ้ย ฉันเห็นนะ แกมันเป็นโจร เอ้า
I didn't steal that.
ฉันไม่ได้ขโมยนะ
It's a debt.
มันเป็นเงินกู้
Damn it.
ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย หนักใจ หนักใจ แม่ หนักใจฮะ ไปครับ ผมก็กลับมาถึงแคมป์ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ กว่าจะมาถึง โอ้ย หนักใจ
You busy, Arthur?
นายยุ่งอยู่ไหมอาเธอร์ เดี๋ยวใจเย็นนะเพื่อน จอห์น
I'd get on.
เป็นไงบ้าง
Good. And you?
ดี ว่านายวะ
Got everything we need.
ทุกอย่างที่เราต้องการมีแล้ว
Good. I think we need another man.
ดี ฉันคิดว่าเราต้องการคนเพิ่มนะ
Charles?
ชาว
I'll go get him.
ฉันจะไปตามเขา เอง
Meet us at the wagon when you can.
เราไปเจอกันที่เกียนเมื่อนายพร้อม
Sure. See, Arthur?
เห็นไหมอาเธอร์
Ain't that dumb.
ฉันก็ไม่ใช่พวกไร้ประโยชน์สักที เดียว
Next time, let the wolves eat all your brain.
<laughs> คราวหน้าให้หมาป่ามันกิน สมองแกให้หมดดูสิ
Then you'll be a genius.
เผื่อจะเป็นอัจฉริยะไปเลย <laughs> ไป เปิด map ครับ อันนี้ภารกิจตัว A อบิเกลนะฮะ ผมไม่รู้นะครับใน Sony Vegas เนี่ยมันยังไงอะเวลาเปิดแผนที่อะพอผมเอาไป render ใช่ไหม ภาพมันจะเป็นแตกๆแบบยังไงอะฮะ แบบมันเป็นลายๆอะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะแก้ยังไงดี แหมผมเอาเป็นว่าใครที่พอจะรู้วิธีสามารถบอกผมได้นะครับ แหมใครที่ใช้โปรแกรมตัดต่อ Sony Vegas เหมือนกัน
Hey, Arthur,
เฮ้ยอาเธอร์มานี่สักเดี๋ยวสิ
come here a minute.
What is it?
เอาไว้อะ
<sighs> Can I ask you a favor?
ฉันมีเรื่องรบกวนน่ะ
Probably not.
คงจะไม่ มั้ง
Very funny.
ตลกมากนะ
Would you
ช่วยพาแจ็คไปทำอะไรหน่อยได้ไหม
do something with Jack? He seems kind of down.
เขาดูท่าทางจะ เหงาอ่ะ
All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
ที่ผ่านมา ไม่ง่ายสำหรับเด็กที่น่าสงสารคนหนึ่ง
Why? Because I'm your
ทำไม เพราะฉันเป็นพี่เลี้ยงเด็กอย่างนั้นเหรอ
preferred nursemaid?
Because he likes you and,
เพราะเขาชอบเธอไง
well,
ก็แบบ
you know his father's useless.
เธอก็รู้ว่าพ่อเขามันไม่ได้เรื่อง
Okay.
โอ้ย ก็ได้
Thank you.
ขอบคุณไอ้เหี้ยเหมือนจอห์นโดนด่า <laughs> จอห์นมาสตันพระเอกภาคหนึ่งเหมือนโดนด่าทางอ้อม <laughs> ไปครับ ไปหาแจ็คแล้วไอ้หนูแจ็คเราอยู่ไหนเนี่ย แจ็ค แม่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์เอ้ยไม่ใช่ หาแป๊บนะฮะนี่ไงผมเจอแจ็คละ อยู่นี่นี่เอง เว้นไวอยู่เนาะ ไม้เขี่ยดินนะฮะ
What you up to?
ทำอะไรอยู่ไอ้หนู
Playing.
เล่น
Anything fun?
สนุก ไหม
I guess.
ก็คิดว่างั้นนะ ครับ
You want to come fishing with me?
อยากจะไปตกปลากับฉันไหม
Fishing?
ตกปลาเหรอ
Sure.
ใช่ เธอแบบ
It's about time that you started to earn your keep.
ถึงเวลา ที่เธอต้องทำอะไรด้วยตัวเองวะนะ
Okay.
โอเค
Good. Let's go get your pole then.
ดี ไปเอาเบ็ดของ เธอมาเลย
You do have a fishing pole, don't you?
เ ธอมีเบ็ดตกปลาของตัว เองแล้วใช่ไหม
Sure do. Uncle Hosea made me one.
ผมมีฮะ ลุงโฮเซ่ทำให้อันนึง
Good. Well, let's go get it then.
ดีงั้นไปเอามา เลย
Go catch us some fish.
แล้วเราจะได้ไปตกปลากัน
Yeah.
เย้ สวย เฮนูเขามานี่สิ <laughs> ไม่ใช่ละ
I'll mount up and
ฉันจะ ขึ้นมาแล้ว
lift you up when you're ready.
รออุ้มเธอตอนขึ้นเมื่อเธอพร้อมนะ มา อุ้มเด็กฮะ เย่ มา ได้ละ
All right.
เอาละ
Let's go then.
ไปกันเถอะ
So, where are we going?
แล้วเราจะไปไหนกันครับ
Just down to the river near here.
ก็แถวๆนี้ริมแม่น้ำแหละ
We shouldn't go too far from camp.
เราไม่ควรไปจากแคมป์นะ
Oh, okay.
โอ้โอเค
Feeling better? I know you was a little sick.
เธอรู้สึกดีขึ้นไหม ฉันรู้ว่าเธอ ป่วย
Oh, I'm fine.
โอ้ผมสบายดี
You're a brave kid.
อ๋อเธอเป็นเด็กที่แข็งแกร่ง นะ
So, just like you.
เหมือนลุงไง
Well, I don't know about brave.
<laughs> ฉันไม่รู้หรอกนะ ฉันไม่ ได้เป็นเด็กอีกแล้ว
I ain't much of a kid no more. Though your mama might disagree.
ถึงแม้ว่าแม่ของเธอจะไม่เห็น ด้วยก็ตาม
Her and a few other women, I guess.
เธอและผู้หญิงอื่นๆ เท่าที่ฉัน คิดไว้อะนะ
What do you mean?
ลุงหมายความว่าไงอะ
I'm just talking silly.
ฉันแค่พูดอะไรเพ้อเจ้อนะ
<laughs> Been a tough few weeks up in that snow.
<laughs> 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา มันมีแต่หิมะทั้งนั้น
I like the snow.
ผมชอบหิมะ นะ
Yes, but not like that.
ใช่แต่คงไม่ใช่แบบนั้น
When are we going back to the other camp?
เมื่อไหร่เรา จะกลับไปอีกแคมป์ อ่ะ
The one near Blackwater?
อันที่อยู่แบ็ควอเตอร์เหรอ
Yeah.
ใช่
Well,
เราคงไม่ ได้กลับไปหรอก
we're not.
มันไม่ใช่ที่ของเราแล้ว
For now, anyway.
แต่ตอนเนี้ย
Why?
เอาละ
I forgot a storybook there.
ว่าแต่ทำไมอ่ะ ผมลืมสมุดนิทานเอา
We left so quick.
ไว้อ่ะ เราออกมาเร็วเกิน
All right. This looks as good a spot as any.
เอาละ ตรงนี้เหมาะสุดแล้ว แบกลงฮะ ได้เบ็ดละ
Where should we stand, Uncle Arthur?
เราไปยืนตรงนั้นกันไหมลุงอา เธอร์
Down by the shore.
ไป เลย
Come on, follow me.
ข้างๆริมฝั่งอ่ะ มาเร็ว ตามฉันมา น
You show me where, Uncle Arthur.
ี่ ลุงจะไปตรงไหนลุงอาเธอร์ ใจเย็นนะ คือมันเดินชนแกไอ้หนู
Just by the water there,
<laughs> แถวๆริมน้ำใช่ไหม
you mean?
มาแล้ว ฮะ
I can't wait to get started.
ผมอดใจรอไม่ไหวแล้ว โอ้โห ตกปลาฮะ สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในเกม นี้
Are you waiting
มาใจเย็นไอ้หนู
for something?
รีบร้อนจริงๆเลย
Now first,
อย่างแรก
we need some bait.
เราต้องใช้เหยื่อ กดแท็บเพื่อดูเหยื่อ นี่ไงมีชีสฮะ
I'm gonna use some cheese.
ฉันจะใช้ชีส
Cheese?
ชีสเหรอ
Smellier the better.
กลิ่นมันแรงดี
Now, cast your line.
ทีนี้ นี่คือวิธีเหวี่ยงเบ็ดนะ
Swing the rod back over your shoulder
แกว่ง เบ็ดให้ไปที่ เหนือไหล่ของเธอ
and bring it forward in a smooth motion.
และดึงมัน เข้ามาหาอย่างนิ่มนวล
Use your wrist,
ใช้ข้อมือ
not your elbow.
ไม่ใช่ข้อศอก ฮึบ นี่
Like that?
รอฮะ แบบนี้เหรอ
That's it. Good.
ใช่ นั่นดีมาก เลย
All we do now, Jack, is
ทีนี้เราต้องทำ
wait for a fish to take the bait.
แจ็ครอจนกว่าปลาจะกินเหยื่อ
How do I know when I've got a bite?
จะรู้ได้ไงว่าปลากินเหยื่อวะครับ
Well, if you feel the tip of your fishing rod just
ก็ถ้ารู้สึกว่าเบ็ด มันสั่นหรือกระตุกอะไรแบบเนี้ย
twitching,
ก็ให้ ดึงทันที
don't yank it yet.
เพราะว่ามีปลา
That just means one's nibbling.
กำลังจะแทะเหยื่อของเราอยู่
But if you feel a hard tug,
โอเคฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันมีแรง ดึง แปลว่าปลา
that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it.
กินเบ็ดแล้ว ให้ ดึงเบ็ดแรงๆเลย น้าหวาน
Something's tugging at your rod, Uncle Arthur.
มีบางอย่างดึงเบ็ดผมอยู่ลุงอาเธอร์
There, got him.
นั่นไง ได้ตัวหนึ่งแล้ว
I see.
เห็นแล้ว ผมเห็น แล้ว
You see him fighting there, Jack?
เห็นไหมมันกำลังสู้อยู่ แจ็ค
That's when you gotta be careful or you'll break the line.
ตอนนี้เธอต้องระวัง อย่าหยุดดึงเด็ดขาด
Best to wear him out first before you try to reel him in.
ให้มันหมด แรงก่อน ก่อนที่จะ พยายามดึงเข้ามา อุ้ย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  ใจเย็น นะ
Well, seems like he's taking a rest now.
ดูเหมือนมันจะหมดแรงแล้วนะ
I'm gonna try reeling him in nice and steady.
ลุงลองดึงมาแบบค่อยๆช้าๆได้มาตัวหนึ่ง ย่า
Look, Jack, it's a bluegill.
โอ้แจ็ค นี่มัน ปลาบลูกิน
It's almost as small as you.
มันตัวเล็กเท่า เธอเลย
We should really throw these smaller ones back.
เราควรปล่อย เจ้าตัวนี้ไป รอให้มันโตกว่านี้สัก
Give 'em a chance to grow up a bit.
หน่อย ไปครับปล่อย อุ้ย ได้ค่าความดีด้วย
Can I take a break from fishing?
ผมพักตกปลาก่อนได้ไหม อ่ะ
I want to make something.
ผมจะไปทำอะไรบางอย่าง
Okay.
โอเค ไป งั้นเราก็ตบต่อฮะ
I'm gonna pick some of those red flowers.
ผมจะไปเก็บดอกไม้สี แดงเดี๋ยวกลับมานะ
I'll be right back.
See that cast, Jack?
เห็นที่เวียงไหมแจ็ค อ้าว แจ็คไม่อยู่แล้วฮะ ไประหว่างนี้ก็เป็นการตกปลาของเรานะครับผม เหมือนมันจะบังคับให้เก็บให้ได้สักตัวหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะฮะ ดึงให้ปลากินเหยื่อ ดึงทีๆไปแล้วกัน แม่กินยังหวะ เฮ้ย มันกระตุก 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 ผมว่าน่าจะได้แล้วนะ ใช่ไหม ผมคิดว่ามันกินเหยื่อแล้ว ดูนั่นสิ
Got one, Jack.
ฉันได้ตัวหนึ่งแล้วแจ็ค
Big one?
มันตัวใหญ่ไหม ไม่รู้แจ็ค งอเลยอะไม้งอเลยอะ มาครับจะได้ละ
You gotta stick at things, Jack.
เธอต้องมีสมาธิไว้แจ็ค ผมรู้ฮะ โอ้ตัวเดิมปะเนี่ย
Well, this is clearly the spot for bluegill.
เยี่ยม นี่เหมาะสำหรับปลาบลูกินเลย โอเคครับ มีให้เก็บกับโยนฮะเก็บเพราะมันบังคับนะฮะ ถ้าไม่เก็บ mission มันจะไม่จบ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ใช่ไหม
Fishing sure is boring, Uncle Arthur.
ตกปลาน่าเบื่อจังลุงอาเธอร์
I know.
ฉันรู้ มันน่าเบื่อนะ
Boring as hell.
เอ้าสรุปก็คือมันยังให้มาตบอยู่เหรอ
Then, something happens.
แต่มันก็ดีกว่าไม่มี อะไรทำนะ
You can get food for days.
แล้วก็ได้อาหารด้วย จริงเห รอ
If you're lucky.
ถ้าเธอโชคดีนะ
But until then, you just
แต่ตอนนี้เธอต้อง
sit and wait.
นั่งลงแล้วก็รอ
Try not to worry.
อย่ากังวลเว้ย
It's good for you.
มันดีสำหรับเธอนะ
Good for you?
มันดีสำหรับลุงด้วยไหม
I guess.
ก็คิดว่างั้นนะ
Huh.
ถึงครับ
You've got a bite, Uncle Arthur.
มันกินเหยื่อแล้วลุงอา เธอร์เฮ้ยฉันคิดว่าฉันได้อีกตัวแล้วดึงมันเข้ามา
I got one.
จะไปหนู ได้มาเอ้ยแต่มันรอบนี้มันได้ง่ายจัง
What are you making there?
<laughs> เธอทำอะไรตรงนั้นอยู่นะ เดี๋ยวลุงจะได้เห็น
Surprise.
แล้วลุงต้องตกใจแน่ อ้าว สวยฮะ ได้มาอีกตัวหนึ่ง เก็บแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันบังคับหรือเปล่าแต่อะลองเก็บดู จบยังอ่ะขี้เกียจตบแล้ว นะ
Hey, look at this.
เฮ้ยดูนี่สิ
This necklace I made.
อะไรนะ สร้อยคอที่ผมทำเองเลย
Necklace? For Mama.
สร้อยคองั้นเหรอ ให้แม่
Sure.
What a fine young man.
โอ้ เธอเป็นเด็กดีใช้ได้เลย นะ
In such complex circumstances.
ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบเนี้ย
Arthur, isn't it? Arthur Morgan?
อาเธอร์ใช่ไหมอาเธอร์มอร์แกน
Who are you?
คุณเป็นใคร
Yes, Arthur Morgan,
ใช่อาเธอร์มอร์แกนตัวจริงซะ
Van der Linde's most trusted associate.
ด้วย สมุนผู้ไว้วางใจของแวนเดอริน
You've read the files.
นายได้อ่านแฟ้มแล้วเคสตัวอย่างเลย
Typical case. Orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a
เด็กกำพร้าข้าง ถนน ถูกไอ้ ชั่วนั่นเก็บไปเลี้ยง โตมาเป็นไอ้ ฆาตกรชั่วช้า
degenerate murderer. Agent Milton,
เจ้าที่มินตัน
Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government.
เจ้าที่วอส หน่วยงานสืบสวนของพิงเกอร์ตัน ขึ้นตรง ต่อรัฐบาล
Nice to finally meet.
ในสุดก็เจอจนได้นะ
We know a lot about you.
เราดูเรื่องนายเยอะเลย
Do you? You're a wanted man, Mr.
งั้นเหรอ คุณโดนหมายหัวอยู่นะคุณมอร์แกน
Morgan. $5,000 for your head alone.
5,000 ดอลลาร์สำหรับคุณคนเดียว 5,000 ดอลลาร์ไปเหรอ
$5,000 For me?
สำหรับฉันเนี่ยนะ
Can I turn myself in?
ฉันมอบตัว เองได้ไหม
We want Van der Linde.
เราต้องการคุณแวนเดอริน
Dutch, I haven't seen him for months.
ตาเท่าดัสน่ะเหรอ ไม่ได้เจอเขาเป็นเดือนแล้ว
That's it.
โอ้อย่างนั้นเหรอครับ
Because I heard
เพราะผมได้ยินมาว่ามีชายคนหนึ่งท่าทาง
guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass.
เหมือนเขาออกปล้นรถไฟ ที่เป็นของคุณเววิ ทัสคอน วอนใกล้ๆกับแกนิสพาส
Oh, ain't that a little
โอ้นั่นมันออกจะแบบ
old-fashioned nowadays?
ไม่ใช่ที่นิยมสำหรับสมัยนี้นะไม่มีคนทำหรอก
Apparently not. Listen.
ก็ไม่ใช่อยู่แล้วฟังให้ดีนะ
This is my offer, Mr.
ผมมีข้อเสนอให้กับคุณคุณมอริแกน
Morgan. Bring in Van der Linde.
ส่งแวนเดอริ นให้กับผม
You have my word he won't swing.
และผมรับปากว่าผมจะไม่แขวนคอ
Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent.
คุณ โอ้ผมไม่อยากโดนแขวนคออยู่แล้วคุณเจ้า
Milton.
หน้าที่
You see, I haven't done anything wrong,
มินตัน อ๋อคุณก็ เห็นผมไม่ได้ทำอะไรผิดซะ หน่อย
aside from not play the games to your rules.
นอกจากว่าจะไม่ ยอมเล่นตามเกมของพวกคุณ
Spare me the philosophy lesson.
พอเถอะกับการชวนคุยที่
I've already heard it
น่าเบื่อ ผมเคยได้ยินมาจากแม็กคาเรนเดอร์
from Mac Callan.
My calendar.
แม็กคาเรนเดอร์งั้นเหรอ
He was pretty shot up by the time I got to him.
เขาถูกยิงสาหัสตอนที่ เราจับตัวเขา ได้นะแต่แบบว่า
So really, it was
จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการฆ่าอย่าง
more of a mercy killing.
มีเมตตาอ่ะนะ
Slow, but mercy.
ตายแบบช้าๆแต่มีเมตตา
You enjoy being a rich man's toy, do you?
นายคงมี ความสุขมาก สินะที่ได้เป็นของเล่นของพวก คนรวยเนี่ย
I enjoy society, flaws and all.
ผมรับใช้สังคมตั้ง หากรับใช้อย่าง ความซื่อตรง
You people venerate savagery, and you will die
คนของพวกคุณมัน ป่าเถื่อนแล้วพวกคุณต้องตายอย่าง
savagely,
ทารุณ
all of you.
ทุกๆคนเลยโอ้ไอคนอย่างพวกผมมันต้อง
Die, Agent.
ตายอยู่แล้วคุณเจ้าหน้าที่
Some of us sooner than others.
บางทีคนอื่นอาจจะไวกว่า ไง
Good day, Mr. Morgan.
โชคดีแล้วกันคุณมอร์แกน
Goodbye.
ลาก่อน
Enjoy your fishing, kid,
ตกปลาให้สนุกนะไอ้หนู
while you still can.
<laughs> ในตอนที่แกยังทำได้อะ
Who are they?
เขาเป็นใครอะ
No one to worry about, no one at all.
อย่าสนใจ เลยไม่มีอะไรทั้ง นั้น
Come on, let's pick up your things and get home.
มาเถอะเก็บของแล้วกลับบ้านกัน
It's getting late, Jack. Your mother'll be worried.
นี่ช้ามากแล้วนะแจ็ค
Let's head back.
แม่เธอต้องเป็นห่วงแล้วกลับเถอะ
All right, girl.
ไป แม่เจ้าหน้าที่มันมาเจอตัวเราแล้วนะฮะ
Easy, girl. You're okay.
แม่ดูทรงน่าจะได้ย้ายถิ่นฐานในไม่ช้า มาแจ็ค ได้เวลาไปละ ไปครับกลับไปที่ Horseshoe Overlook
Why did you lie about where Uncle Dutch is?
ทำไมคุณ ถึงโกหกว่าลุงดัตอยู่ที่อื่นวะ
Because,
ก็เพราะว่าคนพวกนั้นน่ะเขาไม่เห็นด้วยกับเรา
well, because those are disagreeable men,
และฉันก็ไม่อยาก ให้พวกเขาทำร้ายเขา ด้วย
and I don't want them to hurt him.
ไม่อยากให้ทำร้ายดัตนะฮะ
What did they mean about Mac?
พวกเขาหมายถึงอะไรเกี่ยวกับแม็ ก
Is he in jail?
เขาอยู่ในคุกเหรอ อ๋อไม่
No, I don't
คือแบบฉันไม่คิด งั้นนะ
think so.
ตอนนี้เขาน่าจะไปสบาย ละวงเล็บว่า
I hope he's just fine where he is.
ตาย
Like I said, don't worry about them.
อย่างที่บอกไม่ต้องสนใจหรอก
World is full of disagreeable men.
โลกนี้มันเต็มไปด้วยคนที่ไม่ เห็นด้วยกับเรา นั่นแหละเธอถึง ต้องอยู่กับพวกเราทุกคน
That's why you got all of us.
คอยปกป้องเธอจากคนพวกนั้นไง
Protect you. Folk like them. Now, how about that necklace you made?
แล้วสร้อยคอที่เธอทำ เป็นไงบ้างยังเก็บไว้อยู่ไหม
Still got it, right?
Yeah, I got it.
ใช่ผมเก็บไว้ฮะ
Good.
ดี
Well, did you like fishing?
แล้วเธอชอบตกปลาไหม
It was
มันก็ดีนะครับ แต่คิดว่า
okay, I think. It's a lot of waiting around.
มันนาน ไปหน่อยอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบเลย
It is.
ใช่เลย มาฮะ ถึงว่า ดูทรงต้องบอกดัสแล้วนะฮะ
There you are.
อยู่นี่นี่เอง
How you boys getting on?
คนเก่งของแม่เป็นไงบ้าง
Great! We caught a fish, and I made you this necklace.
เยี่ยมมากครับ พวกผมตก ปลากัน เราก็ได้สร้อยคอให้แม่ด้วย
Ain't that pretty?
โอ้สวยจัง
Not the luckiest.
แม่น่าจะโชค ดีนะ
Did you thank Uncle Arthur?
ขอบคุณลุงอาเธอร์ยัง
No need.
ไม่จำเป็นหรอก
We had a
พวกเราสนุกมากเลย
What's wrong?
นี่ไรอ่ะ
Nothing.
ไม่มีไรแค่เจอคนบาง
Just met some folk. I better go speak with Dutch.
คนนะ แม่ฉันต้องไปคุยกับดัส
Okay.
โอเค
Hey,
เฮ้ย
you did real fine, kid.
เธอทำได้ดีแล้วไอ้หนู
Thanks.
ขอบคุณครับ นี่ไง ดัสอยู่ นี่
We got a problem.
เรามีปัญหาแล้ว
What?
อะไร
I just met some guys out near the river.
ผมไปเจอ คนคนหนึ่งอยู่แถวริม น้ำเขาชื่อแบบ
A fella named,
ชื่อ
Milton, and,
มินตัน แล้วก็
I don't remember the other fella's name.
จำชื่ออีกคนไม่ ได้แฮะ
Ross.
รอส
Milton and Ross.
มินตันกับรอสใช่ แล้วเขาเป็นพวก
And they are employees of the Pinkerton Detective Agency.
หน่วยสืบราชการลับพีเคอร์ตัน
And they know about the train, and they know we're here.
เขารู้ เรื่องรถไฟ แล้วเขาก็รู้เราอยู่ที่นี่มีใคร
Were you followed back here?
No,
ตามกลับมาไหมไม่
they know we're near here.
เขารู้แค่พวกเราอยู่แถวนี้
And they want you, Dutch.
พวกเขาต้องการตัวคุณดัส
They offered me my freedom in exchange, they did.
พวกนั้นเสนอ อิสรภาพให้กับผมเป็นการแลกเปลี่ยน
Why didn't you take it?
แล้วทำไมนายไม่รับไว้วะ
Very funny.
นี่ดูตลกมากใช่ไหม
Well, what do we do now?
เราจะทำไงกันดี
I say we do nothing.
ฉันว่าเราไม่ต้องทำอะไรก็ได้
Just yet.
ยังก่อน
They're just trying to scare
พวกมันพยายามขู่ให้เรากลัวไปงั้นแหละ
into doing something stupid.
อย่าคิดทำอะไรโง่ๆแล้วกัน
We have turned a corner.
พวกเราพลิกกลับมาได้แล้ว
We survived
เรารอดจากพวกมันที่ภูเขามาได้
them mountains. We just need to stay
พวกเราต้องใจเย็นไว้
calm.
โอเคครับ น่าจะหมดละ ก็ part นี้ภารกิจนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้พูดผิดพลาดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยครับผมสำหรับ part นี้ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูนะฮะ ไปละ